ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยทิดทองออนทัวร์สิกลับแล้วพี่น้อง งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา นี่ครับทีมงานเพิ่นครับมาครบหมดแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านเนาะคนเด้อบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ใส่รถหกล้อเต็มเลยครับพี่น้องซ้ำกับบ้านหลังนึงอะเนาะ ไปแล้วครับ
หายไปก่อนหายไปก่อน
ไอ้ท้องอ่อนทวน
หายไปก่อนเดี๋ยวตามไปครับ เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
<laughs> ครับมาหกล้อใหญ่เลยครับพี่น้อง ในที่สุดก็ต้องมีวันพบก็ต้องมีวันจากพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามเด้อพี่น้องเลยกลับฮอดบ้านก็สิรายงานให้ท่านผู้ชมได้ฮู้ครับพี่น้อง เพื่อนๆมาส่งครับพี่น้อง
ถอดหน้ากาก
ถอดหน้ากากหน่อยถอดหน้ากากหน่อยนี่ครับ นี่ไอ้ท้องออนทัวร์พี่น้องเด้อ
เอ้ย
นี่ไอ้ต้นออนทัวร์ครับเอ้ย นี่บ๊ายบาย
ไปแล้วครับคนไปก่อนไปก่อน จะตามไปทีหลัง ตามไปทีหลัง
เออขึ้นน้ำรถขึ้นรถขึ้นน้ำรถนะ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ มาฮอดฮับร้านแล้วครับ ใกล้จะถึงเวโรนาแล้ว เลยหมอก จำกัดความเร็วครับ ตอนนี้อยู่บน ภูเขาครับอันตราย วิ่งเร็วไม่ได้นะครับ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใกล้สิลงเขาแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่บนภูเขา รถลงอ่ะ ใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้วท่านผู้ชมเลย มีภูเขางามๆครับพี่น้อง กล้าแล่นเร็วเขาจำกัดความเร็ว วิ่งได้แค่60เอาเด้อพี่น้องเด้อ มีลาบครับมีลาบ มันใกล้ๆสิฮอดบ้านก็เริ่มมีลาบแล้วพี่น้อง ต่อไปสิมีแตลาบเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันพี่น้อง โอ้ตำบักหุ่งย่างแซ่บเลยครับ ใกล้ฮอดบ้านแล้วครับอีกนิดนึง มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวอิ่มแล้วก็เดินทางต่อพี่น้อง ผู้ชม
แม่ค้าก็สวยไม่เห็นหน้าซ้ำ
เราเป็นหยัง
แม่ค้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บก็เลยสั่งเพิ่นเพิ่มครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆจ้า
ลาบเพิ่นแซ่บอีหลีครับ
แวะมาเด้อจ้า
มีหยังสิฝากท่านผู้ชม
ก็ขอบคุณหลายๆจ้า
ร้าน
ผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะมาได้เด้อจ้าทางประทายเมืองบ้านใหม่ชัยพจน์นะคะ
อ๋อ
ร้านลาบยโสค่ะ
ซื้อร้านหยังก่อนครับ
ลาบยโสค่ะ
อ๋อ
ร้านริมน้านั่นนะคะ
ครับท่านผู้ชมท่านใดอยากกินลาบผมแซ่บๆก็แวะมาร้านเพิ่นเด้อครับพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่สั่งเพิ่นบักอย่างหลายเลยครับ
ค่ะ
แซ่บครับร้านนี้แซ่บ
ขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> ลุงไก่หลายๆเป็นอยู่เด้
ยายแดงเหมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเหมาลาบ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
ยายแดงเหมาลาบเพิ่นครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ครับร้านลาบยโสครับพี่น้อง อยู่ติดถนนใหญ่เลยพี่น้องสายประท้ายนะครับพี่น้อง ไปผ่านไปผ่านมาก็แวะมา ที่มาหาร้านเพื่อนได้เด้อพี่น้อง อร่อยครับอร่อยแม่ค้าก็สวยครับ <laughs> แม่ไทย ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ฮอดทางเข้าบ้านทิดคองออนทัวร์แล้วครับพี่น้องเอ้ย จากปากทางถนนใหญ่ไปก็ประมาณ3 กิโลครับพี่น้อง ถึงบ้านแล้ว ครับทางเข้าบ้านครับ แต่ก่อนจะเป็นทางลูกรังพี่น้อง ใช้เวลาการเดินทางก็คือย่างครับสมัยก่อน
ธันวา
ฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ครับบ้านทิดคองพี่น้อง อีสานบ้านเฮาครับ คือคืนพี่น้อง หมาก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้กันพี่น้อง ทิดคองมาฮอดบ้าน ปลอดภัยครับ หมาก็ดีใจพี่น้อง หมาดีใจหลายเจอยายแดง <laughs> ดูครับ ดีใจคักครับ ไอ้ป๊อป ไอ้ป๊อป ดีใจ เจ้าของมันกลับมา